สวัสดีครับ สวัสดีคนที่ชื่นชอบถุงมือผู้รักษาประตูทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามา รีวิวดีกว่า เจ้าตัว Adidas Predator Pro 2018 นะครับ ตัวสีหายากนะครับ เป็นตัวฟุตบอลโลก ตัว World Cup นั่นเอง นะครับ มา พูดกันถึงแพคเกจจิ้งนะครับ เป็นซองมาให้นะครับ ซึ่งผมชอบ อย่างที่รู้ๆกันว่า Adidas เนี่ยปรับมาเป็นกล่องตั้งแต่ตัว 2019 ขึ้นไปนะครับ เริ่มมาเป็นกล่องแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่า มันดูเทอะทะ ถึงแม้มันจะดูปกป้องถุงมือได้ดีก็เถอะ แต่เนี้ยมันพกพาไปสะดวกไง ได้มาเป็นถุงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้นะครับ เป็นมือสองนะครับ แต่สภาพโคตรดีครับ ให้ชม body ก่อนเลยนะครับ ราคานะครับ ถ้าราคาเปิดตอน 2018 เนี่ย ราคานะครับ อยู่ที่ 3,800 บาท ซึ่งเป็นราคา standard ที่ Adidas สตาร์ทอยู่แล้วนะครับ ผมก็แรงอยู่นะ <laughs> ราคา นะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมได้มา ในกลุ่ม นะครับ ในราคา 1,300 บาท ซึ่งมันคุ้มมากนะ ผมมองว่าคุ้ม เอามองว่า 1,300 บาทเนี่ย ถ้าเราอยากได้มือหนึ่ง แบรนด์อื่นๆก็มีครับ แบรนด์ไทยดีๆก็มีนะครับ แต่ถ้าเราชอบแบรนด์นี้จริงๆก็มันก็คุ้มนะครับ ด้วยความชอบด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมสำหรับใครที่อยาก เข้ากลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็ไปลองโพสต์หาดูนะครับ ใครที่อยากได้ถุงมือแบรนด์อะไรตัวไหนก็ลองโพสต์หาดู แต่ว่าถ้าตัว ที่มันแบบว่ายังไงอะปีลึกๆก็อาจจะหายากหน่อย แล้วก็ใครเข้าไปแล้วก็จะซื้อถุงมืออะไรก็ เช็คเครดิตอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราเริ่มกันที่ ข้อมือนะครับ ข้อมือเป็นผ้ายืดนะครับ ยืดได้ นะครับ สาย รัดนะครับ เป็นยืดเหมือนกัน ผ้ายืดเหมือนกันนะครับ โอกาสย้วยมี ค่อนข้างสูงนะครับ ใส่นะครับ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ใส่รัดดีๆนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะใส่ให้ดูเลยนะครับ นะครับ ก็ จริงๆมันดึงตรงนี้ได้นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่า โอกาสขาดมันค่อนข้างสูง เพราะว่ามันก็ไม่ได้หนา นะครับ มันก็ไม่ได้หนา มาก พันก็ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า ตรงนี้นะครับ ตีนตุ๊กแกหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ มันไปค่อนข้างง่ายนะครับผม รัดแล้วนะครับ กระชับมากนะครับ เดี๋ยวให้ดูบอล ให้ดูความสวยของมันก่อนนะครับ เข้าถึง พูดถึงนะไอ้ gusset ก่อนนะครับ gusset เนี่ยเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า กระชับนะครับ กระชับนะครับ ผมมองว่ากระชับแทบไม่ต่างจาก gusset ที่เป็นตัวโฟมหรือว่าเป็นตัวยางเลยนะครับ กระชับพอสมควรนะครับ หน้าโฟมนะครับ หน้าโฟมตัวนี้ จะเห็นได้ว่ามันแยกกันเป็น 2 โซนนะครับ เขาเรียกกันว่า Evo Zone Tech หรือ Nova Zone Tech นะครับ เป็นโฟม Nova นะครับ จะแยกกันได้ชัด ก็คือแยกผมไม่มั่นใจว่าตัวนี้เห็นเขาเรียกอารมณ์ประมาณ Super Soft นะ แต่อันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นโฟม Nova นะครับ มันจะช่วย รับบอลเหนียวขึ้น เหนึบขึ้น ดีขึ้นอ่ะ แต่ตัวนี้ก็คือจะหนากว่าตัวนี้ แต่จะแข็งกว่านิดนึง แข็งกว่าจะช่วย มันจะแข็งแรงกว่า ประมาณว่า ปัดเวลาบอลมากระแทกครับ มันจะ แทบไม่กระทบหน้ามือตรงนี้เลย มันก็จะช่วยในระดับหนึ่ง โดยรวมแล้วคือเอามารวมกันคือลงตัวนะครับ จะแยกเห็นได้ชัดเจนนะครับ การตัดเย็บเนี่ยเป็นการตัดเย็บแบบ นิ้วซ่อนตะเข็บหรือ negative cut นั่นเอง ก็ นิ้วซ่อนตะเข็บนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือ1หรือมือ2เนี่ย ตัวนี้นะครับไปเร็วมากอยู่แล้วนะครับ ด้วยการตัดเย็บของมันนะ ตรง หัวนิ้วนะครับ แตก ง่าย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน ไม่ใช่ Adidas คือการตัดเย็บพวกนี้คือไปง่ายนะ หลังมือนะครับ เป็นผ้านะครับ เป็นนีโอพรีนนะครับ โลโก้ให้ดูตัวนี้กว่า Adidas นะครับ นูนๆ แน่นๆ นะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า Predator นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เขียนคำว่า Pro นะครับ ก็เป็นชื่อรุ่น ของ Adidas นั่นเองนะครับ โซนชกนะครับ โซนชก จะเป็นยางนะครับ เรียง กันเป็นชิ้นๆนะครับ ก็คือหลุดมันหลุดเป็นชิ้นๆนะครับ แต่ถามว่าโอกาสหลุดง่ายไหม นะครับ มันอยู่ที่ สภาพสนามกับการใช้งานมากกว่า ของผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นสีแดงดำนะครับ ไม่หลุดนะครับ แต่อาจจะมีอันนี้เฉือนๆไปครึ่งหนึ่ง หายไปบ้างนะครับ แต่ไม่หลุดนะครับ มันค่อนข้างคงทนนะครับ ก็แข็งแรงประมาณ แล้วมันเหมือน finger safe เลยเห็นไหม เวลาดันนิ้วครับ ไอตัวยางครับ มันจะชนกันนะครับ แต่ยังไงก็ต้องใส่ ล็อกนิ้วอีกทีผ้าล็อกนิ้วอีกทีเพื่อความปลอดภัย นะครับ ให้ชมอีกที เดี๋ยวผมก็จะถอดออกมาพูดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ การถอดนะครับก็ ดึงนิ้วก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเหมือนถุงเท้า มันจะเป็นแถบๆลายเลยเห็นไหม ซึ่ง ใครที่ใส่อะไรแล้วแพ้ง่ายๆ เหงื่อออกแล้วแพ้คันเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้มันมีโอกาส ที่จะคันหรือแพ้ง่ายนะครับ แต่มันก็ไม่ถึงกับขั้นขนาดนั้นนะ ผมมองว่า นะครับ มันก็คืออาจจะเป็นข้อเสียก็ได้นะครับ แล้วแต่คนชอบด้วยเนาะ นะครับ คลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้นะครับ ข้อมูลผมถูกผิดประการใดนะครับ ไม่มั่นใจอะไรตรงไหนนะครับ ผมขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครชอบนะครับ ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวก็จะมารีวิวเจ้าตัว Adidas 2019 นะครับ แต่เป็นตัว Finger Safe นั่นเองนะครับ แล้วก็ มีแค่นี้แหละ ไอชอบไม่ชอบยังไงผมขอโทษด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ